อ่ะแม่ล่าสุดมีคนมาให้กำลังใจใน DM ด้วยคุณนี้ มีคนมาให้กำลังใจใน Instagram DM ด้วย
ใคร
ส่งข้อความมาให้กำลังใจคุณดีทองภู
สำหรับ
แม่
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
โอ้โห เขาโพสต์ขนาดนั้น
สำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรชมในรอบนี้ทุกท่านนะคะสามารถขึ้นสู่ด้านบนได้แล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรชลาเป็นบัตรชมสายตานะคะสามารถขึ้นสู่ด้านบนได้แล้ว
ก็ค่ะก็ เออ แปลกใจเหมือนกัน แต่ก็เขาก็แวะมาส่งกำลังใจให้เราแหละ
เป็น
นะคะ
ตกใจไหมเขาอยู่เขาส่งกำลังใจมาให้เราเลย
ตกใจตกใจเพราะว่า ไม่ได้คุยกันนานมากแล้วจู่ๆก็ส่งข้อความมาให้ว่า เออให้กำลังใจสู้ๆประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ได้คุยกันกี่ปีแล้ว ตั้งแต่เราแต่งงานด้วย
ก่อนหน้าแต่งงานก็ไม่ได้คุยนานมากค่ะตั้งแต่ โอ้นานมากแล้วค่ะ
แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นถึงความมีน้ำใจต่อกัน
ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ แต่ก็แอบตกใจนิดนึง
ได้ตอบอะไรเขา
ปรับตัวไม่ทัน
ได้ตอบอะไรเขากลับไป
ตอบค่ะก็ถามเขาค่ะ ถามเขาว่า นึกไงถึงส่งข้อความมา
แล้วก็บอกว่า
เขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็มีลงในไอจีอะคือเขาเขียนค่อนข้างจะยาวอะค่ะซึ่งเป้ยก็งงๆนิดนึง
ใช่ใช่
สำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรชมการแสดงในรอบนี้ทุกท่านนะคะ
แต่ก็ ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจ ตอนนี้คือใครส่งกำลังใจมาให้ก็ดีใจหมดแหละ
สามารถขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้แล้วค่ะ
แต่ว่าคนก็ให้กำลังใจแม่เป้ยแบบเยอะมากๆมันช่วยฮีลใจเรายังไง
สำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรชมการแสดงในรอบนี้ทุกท่านนะคะ สามารถขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้แล้วค่ะ
คือความรู้สึกอะมันเป้ยว่าทุกคนแหละเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอแต่ปัญหาเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมีคนหวังดีแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อะมันเหมือนเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงอะที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอุ่นใจจังดีใจจัง
สำหรับลูกค้าที่ไปชมละครเวทีฟ้าจรดทรายในรอบนี้ทุกท่านนะคะ
ตอนนี้เป้ยก็กลับมา
สามารถขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้แล้วค่ะ
สดใสยิ้มได้ยิ้มมากขึ้นแสดงว่า
เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเข้าสู่ละคร
มันโอเคแล้วใช่ไหม
คือสำหรับเป้ยโอเคสักพักใหญ่ค่ะ
กรุณาแสดงบัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านค่ะ
แล้ว
แสดงบัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านค่ะ
มันมีเรื่องอะไรที่เรายังกังวลมากๆอยู่ไหมอะ
และสำหรับลูกค้าที่นำกระเป๋ามาด้วยนะคะ
อันนี้เดี๋ยว
กรุณาเปิดกระเป๋ามาให้เจ้าหน้าที่ตรวจเช็คกระเป๋า
คือเรื่องกังวลขออนุญาตยังไม่ตอบก่อนละกันให้ทุกอย่างมันแบบโอเคก่อน
เป็นขั้นตอนหลังบ้าน
ใช่ขอจัดการประเด็นภายในบ้านดีกว่าค่ะ
แต่เราไหวใช่ไหมเราไหวใช่ไหมกับการรับมือทุกอย่างตอนเนี้ย
ตอนนี้คิดว่าไหวแต่ก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็
มันจะมีความยุ่งยากไหมขั้นตอนการจัดการ
ก็ดูท่าทางอาจจะงงแล้ว
มันจะยุ่งยากเหมือน
ตอบเยอะเกินไปแล้วไม่เอา
มันจะยุ่งยากเหมือนเคสที่เป็นข่าวอยู่ไหม
ของเป้ยน่าจะยุ่งยากกว่า ไม่เอาแล้วพอละพอละพอละคือต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าจริงๆอะเป้ยมีโอกาสเจอพี่ลี่บ่อยมากช่วงนี้เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเนาะนี่กลายเป็นว่า คือเป้ยอะให้สัมภาษณ์คนเดียวและอีกฝั่งไม่ได้พูดอะไรเลยเป้ยมองว่ามันค่อนข้างจะไม่แฟร์ฉะนั้นยังไงก็ตามแต่คือ เป้ยว่าที่สุดแล้วอะเรื่องในบ้านก็ยังจบกันได้นะคะต้องขอโทษจริงๆเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่สะดวก
เราน้องๆนะคะน้องๆน้องยังไงคะอธิบายก็เป็นถาม
คือน้องๆน้องๆเป้ยมีเหตุผล แล้วก็มีคำพูดเตรียมไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็น้องๆก็รับทราบในบางส่วนแล้วก็
อย่างลูกโปรดค่อนข้าง เราจะต้องตอบคำถาม ด้วยความที่เขาจะ
จะ หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาพี่เขาบอกหมดเวลา
บอกว่าบอกตรงกลาง
บอกตรงกลาง แต่ภาพดังพี่เป้ย
แม่ คุณแม่เราเรื่องคุณแม่มันจะไม่ซับซ้อนเหมือนโอ้แต่คุณแม่ตัวคำสมรสเนี่ยคุณแม่ ขนาดนั้นไหม
ขออนุญาตไม่ตอบก่อนละกัน
อ่ะ
ท่ามกลางเรื่องวุ่นวายแล้วก็ยังมีเรื่องชื่นใจอยู่ลูกเรา
ใจลูกชายได้เหรียญทองอะไรนะคะจากกีฬา
โอ้
เออ อันเนี้ยพูดเรื่องนี้เนี่ย
ก็พี่โปรดเพิ่งได้เหรียญทอง2เหรียญทองจากการแข่งวิ่งค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็ปลื้มมากๆคือเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้พี่โปรดได้กีฬาแทบจะทุกอย่างแล้วอะ ดนตรีก็ได้ ก็เราคนเป็นแม่เนาะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจอะค่ะ
เตรียมผลักดันไหมแม่
ยังไงนะ
คุณแม่สนับสนุน
คืออะไรที่เขาชอบอะก็สนับสนุนหมดเลย
อันนี้คือความสุขของเป้ยเลยใช่ไหมหมายถึงว่าเป็นกำลังใจจากเป็นความสุขของเราเลยใช่ไหมคะเวลาเห็นลูก
คือเป้ยอะ คืออะไรที่รู้ว่าเขาชอบอะเป้ยพยายามผลักดันแล้วก็ส่งเสริมอยู่แล้วลูกอยากไปเรียนนู่นลูกอยากทำนี่เป้ยจัดการ support ทุกอย่างเท่าที่เป้ยจะทำได้อะค่ะ
พี่โปรดก็สายกีฬาเลยใช่ไหม
จู่ๆก็เป็นสายกีฬาคือได้กีฬาทุกอย่างเราก็เป็นนักดนตรีด้วย
ดูชื่นใจแทนแม่เนาะ
โตมาใครอยากจีบก็ส่งเบอร์มานะคะ
อย่างนี้แม่ต้องเลือกเยอะหน่อยแล้วแม่
แม่จะสกรีน
มีคุณสมบัติไหมคะว่าจะต้องเป็นแบบไหน ลูกสะใภ้ต้องเป็นแบบแม่ไหม
จะให้พูดจริงเหรอ
อ๋อพูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
ไม่เป็นไร ลูกชอบใครเป้ยก็ชอบคนนั้นค่ะ
ความจริงอ่ะ
ความจริง
ค่อยๆดู
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เป้ย สวยสวย
เราอยู่กันในชุดค่ะ
ไม่ได้
อ่ะพี่เป้ยขอฝั่งนี้ด้วยค่ะ ข้างล่างข้างล่าง พี่เป้ยฝั่งนี้หน่อยนะคะ ไปเป้ยขวามือจ้ะ ไปเป้ยจ๋าครับผม1 2 3ครับ1 2 3ครับ
พี่เป้ยตรงนี้ค่ะโอเค พี่เป้ยกล้องกลางเลยค่ะกล้องกลาง พี่เป้ยค่ะ ไปกับกล้องนี้นะ1 2 3ครับ กล้องนี้นะ1 2 3
ขอบคุณค่ะ
พี่เป้ยค่ะ
1 2 3 1 2 3
พี่เป้ยต่อกล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะพี่เป้ยค่ะพี่เป้ยกล้องนี้ค่ะ พี่เป้ยกล้องนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะไปแล้ว